ทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกยังจะคิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิน ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันตรึง เธอเชื่อฉันได้นิ่มด้วยรอยยิ้มเธอ
ในหัว ในหัววันนี้โหมดอะไรอะเกี่ยวกาดดิเกี่ยวกาด
วันนี้ไม่เกี่ยวกาดครับ วันนี้มาในโบสถ์อ่อนหวาน
อ่อนหวานอะเดี๋ยวปีออนปียาบีบคอทีนึง
วันนี้จะเป็นออนเหรอ
ถ่ายรูปไปหนูพูดไป
อยู่กับ
มาทองระยิก
Mik_Thongraya และรายการ
อะไรนะ
ผลนั่งผลไม่ทัน เมาขั้นละคร เปิดมานะคะแฟนเพจเซีย7 HD ครับผม เจอกัน2 ทุ่ม
ผมช่วยไหม ผมช่วย
คุณการ คุณการต้องอึ้งสิ
อ๋อเฮ้ย คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณต้องไปพบแพทย์นะ ไปพบหมอจิตเวชเหรอ
เออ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 ตบตัวเองตบตัวเองเก่งตบเก่ง เออ ออนเป็นบ้าไปแล้วค่ะ เพื่อนเล่นเก่งมาก
คุณการต้องอึ้งสิ
อ๋อเฮ้ย คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณต้องไปพบแพทย์นะ ไปพบหมอ
จิตเวชเหรอ
หมอลดความอ้วน
คุณเห็นท่าแท้ของคุณ Mik_Thongraya หรือยังเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนบูลลี่อ่ะ
เราเล่นเราเล่น
เอาเขาสวนคุณกันอยู่
โอ้ยเมื่อกี้ ไม่ว่านานเท่าไร แค่นี้พอ
โอ้ โห ฟินเลยกำลังฟินเลยอ่ะโห นี่ แล้วตอนนี้บขสก็ปิดแล้วนะ จะไปตามวิมาลาก็ไม่ทันแล้วอ่ะ
เอาไม่มีรถส่วนตัวครับ
ไม่มีอะดิ
เดี๋ยวไปกับผมเดี๋ยวไปรถผม
อ๋อเหรอ ให้ไปด้วยเหรอ
ให้ไปด้วย
เออ นะนี่แต่นี่
หลังคาว่างพอดีหลังคา เกาะไป
เธอฉันจะตัวใหญ่ขนาดเกาะหลังคาได้เหรอ
ได้ได้ได้
เกลียดน้ำเสียงเลยอ่ะ